ตำรวจจับโจร
นี่
เอาแล้ว
มานั่งใกล้ๆมาจะได้เห็นในกล้อง
นี่มีเรียกเข้าไปเรื่องไกลๆด้วย
ไอ้เก่งกับโลก ต้องเป็นอะไรสักอย่าง
ใช่ไอ้เก่งเป็นอ่ะผมเห็นผมคนสุดแล้วเพราะว่า น่าจะฆ่าคนข้างนอก
แม่เก่งกำลังโบยคนอื่นหรือเปล่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องพี่ชาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านริมน้ำ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้เล่นตำรวจจับโจร
นี่
มีไพ่ทั้งหมด 9 ใบ หนึ่งในนั้นจะมีไพ่โจร2ใบ ไพ่ตำรวจอีก 2 ใบ
กติกาการเล่นคือมีเวลา 24 ชั่วโมง ในทุกๆ เหตุการณ์จะมีการสุ่มเรียกรวมพลว่าใครตายบ้าง คนที่ได้ไพ่โจรจะต้องแอบชูไพ่ให้ประชาชนเห็นต่อหน้า ประชาชนถึงจะตาย หากชูไพ่แล้วตำรวจชูไพ่คืน โจรจะตายทันที แต่ถ้าโจรโดนจับได้ในระหว่างชูไพ่ ประชาชนจะเป็นฝ่ายชนะทันที
เขาเลือกแล้วอ่ะ
อุ้ยเลือกก่อนเลยโอเคได้เอาโจรไปเลยนะ
พี่เฟิร์นด้วยนะ
ใช่คือตอนนี้เรามีโจร2นะคะตำรวจ1ที่เหลือเป็นชาวบ้านค่ะเดี๋ยวผมขอแอบดูการ์ดแป๊บนึง
เฮ้ยเอาไปเปิดในโทรศัพท์ให้ตัวเองดูด้วยนะ
กลับมา
เฮ้ย
ตำรวจ
สันติราช
มีมาแล้ว
มิตรภาพเราจะแตกร้าวหรือเปล่า อุ้ยของพี่มีสีม่วง
มีคนดีหลัก
เพราะอะไร
หาที่พันธมิตร3คนที่
โอเคเรามาใช้ชีวิตกัน แจกข้าวดีกว่าลงเจนะคะไม่เจแล้ว
ใจดีจังเลยขอบคุณนะ
สรุปเขาไม่ได้ยื่นข้าวให้อย่างเดียวเขายื่นการ์ดให้นะเนี่ย
มีการอยู่ใต้ข้าวไหม
ยิ่งใจแทนได้ไหมครับพี่
แล้วหล่อนพูดต่อหน้า เขาจะห่อหึงหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาว่าคิวคุณหรอก
เขาหึงแล้วเขาก็คิว
เอาแล้ว
ยิ้มแบบนี้ดินี่มาแล้วฉันมาแล้วค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์คือโจรของชาวบ้านอยู่อย่างเงี้ย คุณเต้นการลงโจรดีกว่า
ใช่เปล่ามานั่งใกล้ๆมาจะได้เห็นในกล้อง
นี่มีเรียกเข้าไปเรื่องไกลๆด้วย
เอ้ยกิน ที่ไม่มีเพื่อน ที่อยู่ในดงโจรกิน
ตายแล้ว
ไม่ใช่นะพี่หนูก็หนึ่งในโจร
พี่ยกไม่โจรหนูเอง
เฟิร์นมานั่งกินข้าวตรงนี้กันเฟิร์น
เฟิร์นยังไม่อยากกินตอนนี้
คนอยากฆ่าก่อนใช่ไหม
ใช่
อยากฆ่าก่อน
เฟิร์นเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เฟิร์นต้องคอยปกป้องประชาชนเฮ้ยเขาแยกแก๊ง
ใช่แยกเป็น3ทีมแล้วตอนนี้
ตรงนี้ก็มี
นี่
หนูบีบไปนิดนึง
อร่อยไหมล่ะ อะไรมองอะไร
เสือเอก
แน่นอนยิ้มแบบนั้นแน่นอนมาแน่
เสือเก่ง
หรือเสือ
เสือก๊อฟ
ไม่ใช่ครับผมกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
อ๋อจริงเมา
จริง
พวกเราเกาะกลุ่มเอาไว้ทีม production ต้องมีตรงนี้แน่นอนคนหนึ่ง
100%
หรือว่า ตรงเนี้ยคุณดีหมดเลยตำรวจกับชาวบ้านแต่ตรงว่าโจรหมดเลยแล้วก็กำลังมีชาวบ้านคนหนึ่งที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ ว่า
ตะกี้ตรงนั้นแหละเนี่ย
ไอ้เก่งอ่ะโลก ต้องเป็นอะไรสักอย่าง
ใช่แต่ที่เดาน่าจะไม่ใช่ชาวบ้าน
เฮ้ย
มาแอบยอง
แต่พี่โก้มีความเป็นชาวบ้านนิดนึงเพราะว่าแกหาความพวก3 คนขึ้นไป
อุ้ย มีคนตายแล้วเหรอ
สุสานที่นี่มันป่าช้า
เขาบอกว่าข้างในเป็นสุสาน
เฮ้ย
ตายหมดแล้ว
จริงเหรอ
พี่อยู่นี่ใครจะกล้าฆ่าวะ
พี่เอกเลยคนแรกอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ไปสุสานเลยเหรอ
อาโก้หรือเปล่า
ป่าช้า
โจรสามคนหรือเปล่า การมี2 ใบแต่ว่าโจรสามคน
ใครเป็นตำรวจพูดมา
จะบีบคอพี่แล้วเหรอเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้เกือบดีนะพวกเองออกมาทัน
โจรมาแล้ว
เฮ้ย มายากลมายากลมายากล
โจรมา
ไม่พี่ไม่อยากอยู่สองคน
เฮ้ย ไม่พี่จิมก็พี่เอกแหละ
ถ้าผมตายคุณจะต้องสงสัยอันดับหนึ่ง
เมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่นั่งอยู่ข้างในแล้วทับทิมหันหน้าไปทางพี่ปุ๊บหยิบการ์ดมารูปเล่น
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้ทำอะไร
ใครเป็นตำรวจพูดมาดิ
พี่
เอาไม่เลย
แต่ตอนนี้เฟิร์นไปอาบน้ำมีคนจะไปดักคิวหน้าห้องน้ำไหม ชี้เป้าเลย
ถ้าพี่เฟิร์นผิดอะเตรียมตัวรู้เลย มีคนเดียวจริงพี่จิม
พวกเราสามคนปลอดภัยเปล่า
ปลอดภัยอยู่กับผมผมเป็นตำรวจไม่กลัว
โจรน่าจะอยู่ในห้องน้ำตอนนี้
พูดจริงเหรอคะนุ
ตำรวจ
คุณต้องทำเป็นกลัวเว้ยจะได้โดนฆ่า
เฮ้ยหวาดระแวงเลย
อันนี้น่าจะคุณตำรวจจับ
เฮ้ย
อุกอาจมากเห็นปะ ระหว่างที่เปิดตู้เย็นอยู่นั้น
หนูชี้เป้าให้โจรละพี่
ผมคนดีครับพี่ไหนแต่ผมไม่กล้าเปิดพี่เปิดแล้วกลัว
ไม่ถ้าเราเป็นชาวบ้านหมดเลยเราจะกลัวอะไรล่ะเราก็จะได้รวมตัวกันไง
สีเหลืองพี่
ทำไมต้องเช็คอ่ะ
ชอช้างสระอาวแหวน
โอ้ใครๆก็จะกดได้ใครๆก็จะกดได้ น้ำแผลพี่
น้ำไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้ใจเราไหมสองคน แน่ไหม แน่ไหม แน่ไหม
นี่ถือว่าซื้อใจนะเอาก่อน
เฮ้ยระวังด้านหลังนะด้านหลังมาแล้วด้านหลังมาแล้วเปิดได้ไหมโอเคพี่กินยังพี่กินสองคนก่อน ซื้อดีกว่า ไอ้กิ่งมาแล้วไม่ซื้อละ
แล้วพี่สนใจดิ
อ่ะเบสเราซื้อใจกันมานี่ เกหนูซื้อใจพี่กิน
ตายได้ยังนะ
เกือบตายคาส้วมแล้วเฟิร์น
เฟิร์นน่าจะตายคนแรกแป๊บนึงเดี๋ยวออกก็ได้ค่ะที่อยู่
สวัสดีครับเดี๋ยวผมใกล้จะตายใช่ไหมเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ผมเป็นคนที่รักพี่ครับ
โอ้
พี่เป็นตำรวจไม่ต้องกลัว
ไอ้เก่งปาดเลยเมื่อกี้ตอนนั้นก็มีต้องทับแต่ต้องมีคนต้องผิดก็คือพี่กินกับหนู เพราะไอ้เก่งมันปาดไปแล้ว
นี่แล้ว โชว์บาด
แล้วด้วยมันปาดแล้ว ใครเป็นตำรวจยิงมัน
เก่งมาหาพี่มาเก่ง
เฮ้ย ผมเป็นโจรหรือเปล่าผมมาสอบถาม
ใช่ผมเป็นโจรพร้อมดูไหม
ตอนนี้ผมก็หายใจไม่ค่อยคล่องแล้วเหมือนกัน
ไม่เราต้องลงเข้าไปข้างในตอนนี้
ไอ้เก่งฆ่าพี่กีนเมื่อกี้ต่อหน้าพวกหนูเลย
อ้าวแสดงว่าพวกคุณเห็นนะดิโจรก็ตุยอะดิ
ไม่มันคือการแสดงพวกหนูเองแล้วก็พี่เอกโชว์เมื่อกี้พี่เอกเป็นฆาตกร
เฮ้ย
คนละเกมกัน ตีเอ็นไปวงนี้วงนี้
อ๋อ
วงนี้
เป็นตำรวจไม่ต้องกลัวทุกคน
เดี๋ยวอ้วมา
สนุกแต่นี่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ลองกันนะพี่
เป็นโจร แม่อุ้มลืมตาเปิดมาการโจรลอยอยู่
ทุกคนหันมา รอบแรกใครตายบ้างแล้วยกมือขึ้นค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมรู้แล้วว่าใครคือคนร้าย
เฮ้ย
ผมรู้แล้ว
ไม่คุณห้ามเฉลยห้ามพูดก่อน
ผมรู้แล้ว
อ่ะก็เปิดการ์ดค่ะ
เฮ้ย ดี
ชาวบ้านพิสุทธิ์ตาดำๆเบส
ผมตื่นเต้น
ผม ตื่นเต้น
ชาวบ้าน
เรียบร้อยค่ะรอบนี้โจรฆ่าไปได้3แล้วเหลืออีกเท่าไหร่ชาวบ้านอีกแค่2คนนะคะถ้าโจรเจอกันแสดงว่าตำรวจก็มีสิทธิ์ตายเพิ่มด้วยเหมือนกันรอบที่2เริ่มค่ะ
เขาบอกว่าลูกมนุษย์หมาป่าลูกมนุษย์หมาป่านะเป็นมนุษย์หมาป่า
ผมบอกแล้วพี่ชายผมไม่ได้ฆ่าพี่
ใช่ถ้าสมมติเรายิงสมมติพี่
ไอ้เก่งเป็นอ่ะผมเห็นสมผลสุดแล้วเพราะว่า น่าจะฆ่าคนข้างนอก
มันมีกรณีก่อนหน้านี้ด้วยพี่เหตุการณ์หนึ่ง
ไอ้กีนบอกวะ
เขาอยู่กันหน้ากล้อง ปุ๊บปุ๊บอยู่กันหน้ากล้องพี่แล้วเขาจะชวนผมไปด้วยแล้วผมบอกไม่ไปผมอ่ะเป็นคนบริสุทธิ์ที่ทำคนบาดเจ็บได้
ว่าถ้าไอ้เก่งอ่ะไม่ได้เป็นอ่ะน่าจะเป็นเหยื่อแรก
เก่งไงพี่ปกป้องเก่งอยู่พี่ไว้
โยนโดนโยน
พี่ว่าหมาเจอกันแล้วตอนนี้โจรเจอกันแล้ว
เอาไม่เป็น
เป็นหมา
ทุกคนหลับตาค่ะ โอเคหมาป่าและลูกหมาป่าลืมตามาเจอกันค่ะ
ดีเก่ง
ลูกหมาป่าชูนิ้วโป้งให้หน่อยค่ะ ต่อไปเซียลืมตาค่ะ
ผู้พยากรณ์
โอเคต่อไปจอมเวทค่ะลืมตาค่ะ โอเค คืนแรกค่ะทุกคนลืมตามาค่ะตอนเช้า เอาคุยกันสิ
จับลึกอยู่
เจ๊ต้องตีดิ
ผมเป็นคนดี
ไอ้เก่งหลบตา
ผมว่าเก่ง เพราะว่ามอดเรียกปุ๊บมันยัง
พี่เป็นตัวสำคัญที่สุดจริง
โลผมมันนี้โตผมมันนี้พี่
โจร
เฮ้ยทำไมต้องมัดผม
ขนเยอะหรือเปล่า
เยอะปล่อยก็ได้จบไม่ต้อง
หมาป่าจะฆ่าใครดีคะ
เฮ้ยหมาร้อง มีคำรามด้วย
อ๋อโอเค เซียลืมตาค่ะอยากเช็คใครคะ โจแม่ลืมตาค่ะคุณอยากจะไหว้ใครคะ โอเค ทุกคนลืมตาค่ะเช้าแล้วค่ะวันนี้นะคะเราสูญเสียผู้สาวไปคนหนึ่ง ผมสั้นๆ
อุ้ยหนูรู้แล้ว
ชื่อกีน
รู้แล้วว่าใคร
เปิดยาก
ได้ว่ะเสียใจรู้จริงพูดดีกว่า
มีคนเป็นใบ้คนหนึ่งค่ะชื่อเบสค่ะ
รู้ละไอ้เก่งเลย
เราอาจจะมีความแค้นกันนอกเกมก็คือเกมตำรวจจับโจรนะพี่ แล้วผมรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า
ใครพูดเลย
ฆ่าใคร
ใครครับ
นอกจากโจรที่กินข้าวพี่กอบ
เฮ้ยแล้วเก่งรู้ได้ไง
คือผมได้กินข้าวข้างนอกพี่เขาแลกการ์ดครบเลยแต่ผมไม่แลกผมนั่งกินข้าวเรา
ถ้าเก่งเห็น
อ้าว
ตาย
ใช่อ่ะถ้ารู้ว่าพี่ฆ่าแล้วทำไมในเกมตำรวจจับโจรทำไมถึงมีคนตาย3 คนเพราะว่าพี่กินฆ่าพี่กินพี่ก็บอกว่า3 คน3 คน
ไม่ก็พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่
พี่เชื่อเก่งเอง
อยู่ที่เก่งมาบอกว่าเอ้ยพี่เป็นคนฆ่าทำไมเบสถึงโดนใบใครเป็นคนใบอ่ะ
เป็นไงบ้างทุกคน
ผมคิดว่าก๊อฟ
เป็น
อ่ะ
งั้นผมไม่พูด ผมตายคือผมตายสิ
ไม่เก่งกำลังโบยคนอื่นหรือเปล่า
เอางี้เชื่อไอ้เก่งก่อนมันจริงก็ค่อยเชื่อมันไม่จริงค่อยบ่นทิ้งตามหรอไหม
รู้แล้วงั้นไม่ค่อยหมาป่ารู้แล้ว
รู้เลย
อยู่กับมึงแล้วแม่งดวงไม่ไปหรอเก่ง
คิดว่าใครเป็นหมาป่าชี้ค่ะ เอาเท่ากัน
อ้าวก็โมคะดิมันเท่ากันหมดเลยไง
หนูรู้แล้ว
โอเคหมาป่าลืมตาค่ะรอบนี้จะฆ่าใครดีคะ โอเคค่ะเปียลืมตาค่ะ จอมเวทลืมตาค่ะรอบนี้ใบใครคะ โอเคค่ะทุกคนลืมตาได้ค่ะเช้าแล้วค่ะรอบนี้นะคะมีคนเสียชีวิตเพิ่มค่ะชื่อเบสค่ะ และเดี๋ยวมีคนเป็นใบ ชื่อก๊อฟค่ะ เบสเปิดการ์ดค่ะ
หนูเอง
แต่พี่ว่าไอ้เก่งอ่ะ
บริสุทธิ์ใจ
ใช่แล้วไอ้เก่งอ่ะเป็นของมีของเว้ยพี่เชื่อไหม กูว่าไอ้ก๊อฟ
เดี๋ยวพี่ดูอ่ะแบบ ออกตัวแรงนิดนึงพี่แบบ
เก่งโลก
เฟิร์นต้องเชื่อเราดิเราดิเฟิร์นเอาพี่โก้เชื่อดิไอ้ก๊อฟก่อนไป เราดูดิใครที่ไม่ชี้ไอ้ก๊อฟอ่ะพี่ว่าคนนั้นเป็นหมาป่าคนต่อไป
ไม่ถ้าสมมติว่า เราชี้เอกแล้วเอกเป็นลูกหมาป่าไอ้เก่งฆ่าสองคืนนี้เก่งชนะเลยนะ
ก็ต้องเลือกว่าใครเป็นแม่หมาป่า
มาทุกคนหลับตาแล้วชี้เลยค่ะว่าใครเป็นหมาป่าชี้เลยค่ะ โอเคทุกคนลืมตาค่ะ
ก็สองเสียงเก่งสองเสียง
เก่งสาม เก่ง มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะให้แก้ตัว1 นาทีค่ะ
คนดีจริง
มึงไปเถอะไปกูเบื่อมึงแล้ว ปวดเผามันใส่
โอเคทุกคนถ้าเผาให้ชูนิ้วโป้งขึ้นค่ะ
ต่อให้พี่ไม่เผาคนก็เผามึงอยู่ดีเก่งเห็นไหมพี่เลยต้องเผาอะเก่ง
เก่งตายค่ะเปิดการ์ด
ผมไม่ได้มาป่าครับพี่
บ้าแล้ว
อย่าว่า
เออจริง
อันนั้นจบเกมค่ะ
โอเค
แต่ก็
ตายแล้วเหรอ
ที่แบบคนไม่ค่อยอยู่แล้วชอบ
เปิดตายแล้วเหรอ
ฮะ เดี๋ยวรอก่อนเม็ดก่อนโอเอเลย
ไม่มีเยอะ
เอาฝนตกแล้วเหรอ
ไม่กินชนะ
เมื่อคืนหลับแล้วก็อุ้มแล้วก็หลับเนี้ยเลยเหรอ
จะฆ่าพี่โก้เหรอ
ผมไม่ได้ฆ่าครับผมเป็นคนธรรมดาที่แบบ ทำให้คนอื่น แบบ นึกไม่ออก
มีพิรุธอันนี้มีพิรุธ
โอเคทุกคนเมื่อกี้หลังจากที่แกงทับทิมตายรอบแรกและรอบสองใครตายเพิ่มบ้างยกมือขึ้นค่ะ เอ้า คนเดียวเหรอแล้วเฟิร์นอ่ะ
เฟิร์นเป็นแขกค่ะแขกตี
เฟิร์นไปอื้อนะทุกคนเฟิร์นน่าจะยังไม่ตายเก่งเปิดการ์ดค่ะ
ชาวบ้านแล้ว
ชนะยังอ่ะ
ยัง
พูดอะไรโจรต้องฆ่าชาวบ้านให้ได้อีกหนึ่งคนเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อของมาใช้ชีวิตกันต่อค่ะทุกคนไปซื้อของมาปิ้งย่างกัน มาทุกคนกลับมาถึงแล้วนะคะ กลับมาถึงแล้วหลังจากที่เราไปตะลุยตลาดมาน้องเฟิร์นไม่ได้ไปนะน้องเฟิร์นได้ยายังเฟิร์นเขาท้องเสียนะทุกคนแล้วก็แบบเป็นลำไส้ด้วยน่าสงสารมากเลย นอนในห้องน้ำมาวันนี้ต้องนอนในห้องน้ำเดี๋ยวพี่ปูที่นอนให้ นี่สาวๆทำอะไรกันจ้า ทำแซ่บให้เท่าตัวเองเปล่า
แซ่บน้อยกว่าเพราะหนูแซ่บเกิน อุ้ยสวยมากเลยอ่ะพอแดด
อุ้ย ส่วนอันนี้ทำอะไรนี่
อ่อยเหยื่อ
อ๋ออ่อยเหยื่ออะไรอ่ะแล้วเนี่ย
รอโจรมาฆ่า
โอเคโจรจัดการหน่อย อาหารเสร็จแล้วเย้
วันนี้ใครเป็นเชฟ
พี่เอง
เด็กครับ
ดูจากหน้าก็รู้
พี่เอง ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำเลยนี่
นั่งเลยนั่งเลย
นี่ก็น่ากินนี่ก็น่ากินนี่ก็น่ากินอะไรเนี่ยทำไมทำแต่ของน่ากิน
อันนี้อร่อยสุดพี่
เอ้าไม่ได้ทำ มาชี่คนทำไม่กินเฉยแสดงว่าไม่อร่อยเหรอ
สกปรก เดี๋ยวพี่ท้องเสีย
อย่างนี้
ใครยังไม่ฆ่าใครต่อ
พี่สาวของมือหน่อย
พี่จ๋าเป็นคนทำ
อินนั่นเลี้ยง โจรเจอกันแล้วเหรอ
ใช่เจอคู่
จบแล้ว
มาค่ะถึงรอบสุดท้ายแล้วใครตายแล้วบ้างยกมือขึ้นค่ะ หมดแล้วค่ะเปิดการ์ด
ตำรวจที่เป็นชาวบ้านพอดีลืมเอาหมวกไป
อุ้ยตำรวจตายโจรเจอกันทุกคนเหลือคุณสองคนค่ะไม่ต้องบอกแล้วมั้งว่าเป็นใครเปิดการ์ดค่ะทัวร์ดีทั้งสองคน เดี๋ยวเราเล่าเหตุการณ์ทีละคนมาก๊อฟตายคนแรกเกิดอะไรขึ้น
คืออยากหาพวกก็เลยถามคนข้างนอกว่าเปิดการ์ดไหมแลกกันถ้าเป็นชาวบ้านจะจับ
อ๋อ
ซึ่งทีมเรามีกัน3คน
มีใครบ้าง
เรานั่งกันแบบนี้เลยเราไว้ใจกันมาก
แล้วทีนี้ผมจะแลกกับเบสแต่กินเสนอมา
มาก่อน
มาผมเปิดก่อนปุ๊บชาวบ้านผมก็กินชาวบ้านพี่เปิดมาเป็นโจร
แล้วหนูก็มองพี่ก๊อฟละ ข้อเสนอนี้หนูคงถอยหลังไม่ได้ก็เลยไปพี่กิน ไปกันแดงมาเลยหนูซื้อใจ ไปพร้อมกัน 1 2 3 หนูก็เลยแบบโอเค
ผมโดนล่อซื้อด้วยครับพี่ เขาถามว่าเข้าแก๊งกันไหม4 คนแต่ผมเป็น introvert
แล้วสรุปตายไง
โดนโจรอีกคนนึงครับพี่
เฮ้ย
โจรคนนี้เขาร้ายกาจมาก
ถูก
เขาเรียกหัวใจของผมพี่ ผมนอนอยู่ไปคิวเลยใช่ไหมปุ๊บทำขาวแล้วผมใจเต้นแล้วตกใจ
ไม่ใจเต้น
ใครมาค้ำเนี่ยผมใจเต้นกว่านั้นอีกพี่เปิดการมาสีแดงเถือกเลยโจร
เมื่อคืนเราเห็นมานี่ยังไงจำได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
จังหวะชุลมุนมากผมก็มอง
แต่พี่เฟิร์นอะมาย้ำพี่ก๊อฟอีกรอบนึงเลย
โดน
ฟังดิ
กำลังเปลี่ยนแบตกล้องแล้วคือแบบเซ็ตกล้องอยู่ตรงนี้ พี่เฟิร์นบอกเฮ้ยกินยาดีกว่า
มียาอะไร
มีโชว์ได้
เราจะมากินยาโชว์นะคะ
บอกว่าอ๋อ
ไปแล้วครับ
ไปก่อน
พี่ทิมโดนก่อนก๊อฟ
ที่รอบสอง
รอบสองใช่
ของพี่ก็คือเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยอุ้ยพี่ทิมใช้ยาตัวนี้ไหมคะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้เฟิร์นอยู่ดีๆก็หยิบซองยาขึ้นมาแล้วในซองยาใส่การ์ดโจรไว้แล้วถามว่าพี่ทิมใช้ยาตัวนี้ไหมคะแล้วจังหวะนั้นที่ก๊อฟกำลังถือกล้องอยู่ก๊อฟดึงกล้องออกแบบ dolly
เดี๋ยวหัวมา
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เฟิร์นกำลังฆ่าอยู่ก๊อฟดึงกล้องออกแล้วพี่ก็
ผมเห็นแล้วว่ามีกล้องไง
เดี๋ยวก่อนแล้วคุณสองคนไปเจอกันตอนไหนอะ
นี่เจอนั่งเล่นบอลเกมกัน
ตอนบอลเกมเหรอ
ใช่มากอดกันก็โอ้โหนะอ๋ออย่าบอกนะตอนที่หนูอยู่ตรงกลางป่ะ
ใช่
เดี๋ยวพี่เบิร์ดอยู่ซ้ายแม่หนูกอดกันกอดกันหนูกอดกันแล้วก็พี่ตู่กินว่ากอดกันกอดกันอ่ะ
ไป
สติ๊กเกอร์ไหมอยู่ไหนวะ
เจออะไรเพิ่มนะมีแต่ขวัญเอ๊ะ ยายถืออะไร
กอดกันเองแล้วลิสา
ตื่นสิตื่นสิหิวหิวหิวแต่
กอดกันกอดกันกอดกัน
อุกอาจมากเลยทั้งคู่เนี่ยไม่กลัวตำรวจเลยเหรอ
ผมดูคนที่เงียบๆไว้อะผมเก็บไว้สองคนพี่เอกกับพี่โก้
อ๋อ เฮ้ยไม่สงสัยผมบ้างเหรอ
เพราะว่าคุณอะกล้าเกินไปอยู่ดีๆคุณมาแบบ ไม่น่า
ใช่ผมไปเล่นมาเพราะว่า
ตำรวจอะเด็กคือเขาคิดว่าผมเป็นตำรวจยังไงรู้ป่ะเขามาหาผมสองคนเลยเว้ย
เอาเหรอ
ดูการพร้อมกันเลย เป็นชาวบ้านที่โดนโจรลุมอ่ะเป็นไงล่ะ
ตลกเหมือนกันให้ลิสาถือการได้
ลิสา เอานี้ให้ก่อดูหน่อย แล้วพี่โก้หันมาเอาจริงดิอักเลียวแล้วก็
พี่เกียร์เหน็บไว้ตรงนี้แหละ
พี่สาเป็นคนทำ
อีกด้านเลี้ยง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 อีกด้านเลี้ยง
เอ๊ะ
นี่
รอบวงไหมแต่ตำรวจก็ไม่รอดค่ะเหลือโจรสอง
โจรเจอกันไงจบ
ใช่เก่งมากสุดยอด ลิสาทำไมลิสาเป็นคนฆ่าก่อนนะ
ใช่โอเคไม่รู้
ก็วันนี้ก็เป็นสรุปไปว่าโจรเป็นฝ่ายชนะนะคะครั้งหน้าอยากให้เราไปเล่นตำรวจจับโจรที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย subscribe ด้วยนะทิมมี่ทาม